หรือว่าสีแดงเป็นรปภฮะ ฮะ สีแดง สีแดงทำอะไรอ่ะ
ผมรู้ตั้งแต่ตาแรกแล้วว่าสีอะไรเป็นแต่ว่าผมรู้ตั้งแต่ตาแรกแล้วว่าสีอะไรเป็นแต่ว่าเรารู้ว่าสีแดงเป็นแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยสีแดงเพื่อนเรา เราก็จะปล่อยให้เพื่อนเราชนะเนี่ยเพราะว่าเพื่อนบอกว่าขอ
โอเค วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับเกมชื่อว่า Super Sus เองวู้ฮู้ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเพื่อนหลายคนเลยนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ไปดูกันเลย ซึ่งบทบาทฝ่ายกลางจะมี2บทบาทนั่นก็คือบทบาทนักวางเพลิง ซึ่งนักวางเพลิงนี้ก็จะราดน้ำมันใส่ผู้เล่นอ๋อแล้วก็ต้องราดให้ครบหมดทุกคนในยานใบนี้ แล้วก็จุดไฟ เผาทุกคนแค่นี้แล้วก็ชนะแล้ว บทบาทโจ๊กเกอร์ปั่นป่วนให้ถูกโหวตออกแล้วจึงจะได้ชัยชนะ และก็สามารถมุดท่อได้แต่การมุดท่อต้องระวังไว้ บทบาทนินจา สามารถ mark หัวใครก็ได้หนึ่งคนแล้วก็พอเวลาเราว้าไปฆ่าก็จะมีใบไม้อยู่เราต้องหลบหนีใบไม้เพื่อให้จะไม่มีคนจับได้ บทบาทตัวแฝงสุดเกรียนบทบาทสัปเหร่อสามารถฆ่าและก็ลากศพไปซ่อนได้ บทบาทรปภสามารถติดกล้องได้3มุมแล้วก็3จุดแล้วก็สามารถดูกล้องทางไกลได้ บทบาทผู้พิทักษ์ สามารถพิทักษ์ใครก็ได้ในยานหนึ่งคน ให้คนนั้นไม่ถูกโดนฆ่า
จะกดจริงๆด้วย
เฮ้ย
จะไปเล่นบทผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวเฮ้ย
เนี่ยมันก็เชิญมาแล้ว
ใครจะเป็น ใครจะเป็นอยากเป็นอ่ะอยากเป็นอ่ะอยากเป็นอยากเป็นอยากเป็น อยากเป็น อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอุ้ยเป็นลูกเรือเหรอ บทเราเอาลูกเรือมาแค่หนึ่งบทบาทนะแต่ได้ลูกเรือมา
เนี่ยคุณก็เชิญมาแล้วอ่ะ
แต่ได้ลูกเรือมา ได้ลูกเรือมาแต่ลูกเรือมีแค่บทบาทเดียวแต่ได้มาเฉย ไม่ได้หรอ โอเคซึ่งวันนี้จะมีหลายโรเลยนะคนก็เดี๋ยวจะเป็นโรนักวางเพลิงแล้วก็ โจ๊กเกอร์แล้วคนก็เป็นนินจาสัปเหร่อแล้วก็รปภสายลับเราไม่ได้เอามานี่ เราเอารปภแล้วก็ผู้พิทักษ์มานะทุกคน บทบาทเยอะกันเลยเยอะกันเลยทีเดียวเลยทุกคน โอเค โอเค กดสิกดกดกดสิกด
แม่งก็ระเบิดหรอกค่ะไม่กดไอ้เหี้ยนั่นไม่กด
เอ้ย กดแล้ว โอเค อุ้ย มีคนตาย น้ำเงินตายที่ไหนอ่ะ อุ้ย2 4 6
จะแก้ตัวไม่สีน้ำตาล
น้ำเงินตาย อย่าบอกนะว่าน้ำเงินตาย น้ำเงินตาย
นายแก้
ที่ไหน
แล้ว
น้ำเงินตาย
ด้วยเป้าสีน้ำตาล
น้ำตาลไปน้ำตาลผมก่อน
คน
ผมก่อน
คนเพราะว่า
ผมจะบอกว่าผมเป็นรปภครับเพื่อนผมอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้สับปะเหร่อหรือไม่ก็นินจาแต่ผมไม่บอกว่าคนไหน
เฮ้ย
เพื่อนผม
คุณหายเพื่อนเหรอ
น้ำตาลมันเป็นมันปาดแล้วมันก็ลงท่อเลย
ลงท่อเลย
ที่ผมก็ยืนอยู่นั่นน่ะ
โอเคแล้วลงท่อเลยดูเหมือนว่ามันจะบวชตัวเองด้วยนะดูเหมือนว่ามันจะบวชตัวเองด้วยนะ
มากัน
เป็นตัวแฝงด้วยหุยมีรปภติดกล้องตรงนี้ด้วยอะรปภอะรปภรปภอะรปภจึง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 โอเคหยุดหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อน หยุดก่อน โอเค ต่อไปเราก็มาสแกนตัวกันนะคนสแกนอุ้ยเราเก็บ quest นี้ไว้ก่อนดีกว่า จะได้เชื่อความเพื่อความสะอาดสีขาวบอที่สุดไงทุกคนเฮ้ยมีคนดูกล้องวงจรปิดด้วยเหรอตอนนี้อุ้ยทำไมมันไม่มีอ่ะแต่เมื่อกี้เห็นไฟมันแลบอยู่นะว่าผีดูกล้องวงจรปิด ก็อาจจะใช่นะทุกคนตอนนี้วิญญาณมันน่าจะอยู่แถวนี้นะคนวิญญาณที่เขาถูกฆ่าไปแล้วอ่ะหมายถึงในเกมนะ โอเค ห้องไฟฟ้าหุ้ย quest นี้ ชอบจุดๆเลยโอเค quest ช้า quest สั้น ก็จะไปอุ้ยแล้วเราเปิดไมค์ค้างไว้อยู่เหรอนี่อุ้ยไปเปิดไฟก่อนดีกว่าอุ้ยไม่เอาดีกว่า เปิดไฟให้หน่อยโอเค เปิดไฟให้แล้วโอเค เราจะไปรูดบัตรกันนะคนรูดบัตรที่ห้องเครื่องควบคุมล่ะฮ่าโอเคนะดูดปรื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 ดเออ ได้แล้ว กว่าจะได้นะเนี่ย โอ้ มันช่างเหมือนนานจริงๆ โอเค เราไปเฮ้ยสีแดงแปลกๆเฮ้สีแดง เฮ้ย สีแดง หรือว่าสีแดงเป็นรปภฮะ ฮะ สีแดง สีแดงทำอะไรอ่ะ มันอุกอาจมากมากนะ สีแดง สีแดง คุณปิดประตูใส่หน้าเราแต่พอประตูเปิดออกสีม่วงมันตาย พอสีม่วงตายปุ๊บคุณกำลังจะมุดลงท่อ
ตั้งนานแล้วผมรู้ตั้งแต่ตาแรกแล้วว่าสีอะไรเป็นแต่ว่าผมรู้ตั้งแต่ตาแรกแล้วว่าสีอะไรเป็นแต่ว่าเรารู้ว่าสีแดงเป็นแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราเราก็จะปล่อยให้เพื่อนเราชนะเนี่ยเพราะว่าเพื่อนบอกว่าขอชนะได้ไหม
เอาความยุติธรรมสิเฮ้ย ยุติธรรมมาก่อนดิเฮ้ย
เป็นแฝงไง แต่เป็นแฝงไงใส่เป็นตัวแฝงไม่ใช่แฝง
สีแดงเกมมันอุกอาจ นึกประเด็นคือไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยแม่จับบอกคุณช่องพระราม8แต่คุณอยากชนะ แสดงว่าเราต้องรีบทำ quest นะทุกคน สีแดงไปเอาสีชมพูไปไปเอาสีชมพูไปไม่ต้องมายุ่งกับเรา สีแดงไม่ต้องมายุ่งกับเราไปเอาสีชมพูไป เอาสีชมพูไปเอาสีชมพู เอาสีชมพูโจ๊กอะโจ๊กไอ้ทั้งวันอะโจ๊กไอ้ทั้งวันอะ ว้า สีแดงว้า ไก่โดนน้ำร้อนลวก โอเคแวะทำ quest ด้วยนะทุกคน อุ้ย สีชมพูจะกอดทำไม ชมพูจะกอดทำไม ขอร้องเถอะโหวตตามเป็นจริงเถอะโหวตตามความเป็นจริงเถอะ ขอร้อง
จริงๆอะเรารู้ตั้งแต่ตาแรกเลยเรารู้ตั้งแต่ตาแรกแล้วเพื่อน
จริงนะถ้าเกิดแบบเราเป็นเพื่อนกันอะเราไม่ควรบอกแบบเราไม่ควร save เพื่อนแบบนี้อะแต่เราว่าเราคงตายแล้วแหละลาก่อน เฮ้ยจริงด้วย ทรยศ ทรยศที่สุด ทรยศที่สุด
คือเราว่าไม่ชนะไปเลยเราปล่อยว่าชนะแล้วนะ
ทรยศที่สุด สีแดงใช่ไหม
ฆาตกรกูจะปาดคนแรกเลยมู
สีแดง
ฆาตกรกูจะปาดคนแรกเลย
คุณทำอะไรเลยนะสีแดงเห็นนะ ดูเหมือนว่าสีแดงกับ ชมพูมันจะ ซื้อใจนะคนมันเป็นแบบเพื่อนกันนะคน
เก่งมาก
ต่อไปถ้าเราเป็นฆาตกรเราจะฆ่าสีแดงกับสีชมพูคนแรกเลย
ใช่
เฮ้ยแต่เราสามารถเอาไปได้ ไฮไลท์สำหรับคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นไฮไลท์ได้เลย